ครับทางอู่สมจิตการช่างนะครับ จัดส่งโรงสีข้าวพรุ่งนี้ ทีมงานเราทำงานเร่งอย่างเต็มที่นะครับ <laughs> เพื่อส่งให้ทันลูกค้านะครับ ฤกษ์งามยามดีวันดีนะครับ รับโรงสีเข้าบ้าน พรุ่งนี้เช้า 9 นาฬิกา
วันนี้มันแล้วแล้ว
ครับช่างแดงเขา
การหลอกเท่านั้นเด้
ทำโอทีอะไรนะครับ สองสามคน สามคนวันนี้ ของใหญ่ครับ สองหิน บรรยากาศสดๆเลย 2 ทุ่ม มีงานประจำปีในหมู่บ้านด้วยนะครับ มีหมอลำด้วย
เด็กสายคือกันเป็นบ่นี่ตัวนี้
แบตเตอรี่น้อยคุณไม่สามารถใช้แฟลชได้ โอ้โห มืดตึ๊ดเลย โอเคนะครับ จัดส่งสองหินพรุ่งนี้เช้า ครับ ลูกค้าที่สนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ มีสองราคาย่อมเยา บิ้วใหม่พร้อมใช้งาน 90% นะครับ สภาพเหมือนใหม่ เหมือนใหม่นะครับ โอ้ย เหนื่อย ติดต่อมานะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นของก่อน จัดส่งพรุ่งนี้
สาก เหล็กสาก
ขอบคุณนะครับ ลูกค้าที่ยังติดตามกันอยู่ โอเคครับ
หน่อย